สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จะมาทำจอผักกาดใส่กระดูกหมู ก่อนอื่นเลยแม่ก็จะมาเด็ดกวางตุ้งเหรอ ใช่ไหมมันใช่กวางตุ้งดอกเนาะ อันนี้แม่ก็ไม่แน่ใจ แม่ซื้อจากรถมามันสามกรัมสามสิบบาทนะคะ ก่อนอื่นแม่ก็จะมาเด็ดยอดอ่อนๆ เอาดอกมันด้วยนะ เอาแต่อ่อนๆนะ เคยทำอยู่ครั้งหนึ่งแม่ไม่รู้แม่ก็เอาต้นมันด้วยอะเวลาแกงไปมันแข็งมาก มันไม่แข็งอย่างเดียวนะ มันเหนียวด้วย <laughs> อย่างว่าเนาะมันไม่ใช่อาหารบ้านเราที่เราเคยทำอ่ะ อันนี้มันน่าจะเป็นอาหารเหนือไหมแฟนสอนนะเนี่ยเมนูเนี้ยแม่ตอนแรกแม่ก็ไม่เป็นหรอก แฟนเขาสอนว่าใส่นั่นใส่นี่อะไรอย่างงี้ไงแม่ก็เลยลองทำให้เขาชิม เอาจริงไอ้ตัวต้นตำรับหรือสูตรต้นตำรับเป็นแบบไหนแม่ไม่เคยชิมนะแม่ไม่เคยไปชิมแม่เคยกินตอนอยู่กับพ่อเขานี่แหละอ้าวเด็ดผักแล้วแล้วแม่ก็จะมาหั่นกระดูกหมูนะ ส่วนอันนี้จะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรถั่วเน่าเหรอ อันนี้แม่จะเอาไปย่างไฟให้หอมก่อนนะ แล้วแม่ก็จะเอามาตำตำตำให้มันละเอียดเลย แต่ใครตำดูนะ นี่ไงเชฟตัวน้อย ผู้ช่วยมือโปรของแม่เอง บอกเลยทำกับข้าวแต่ละครั้งนะ แม่ไม่มีเหงา วุ่นวายเสียงดังมาก สองคนแม่ลูกดังมาก ส่วนอันนี้ที่น้องตำอยู่ก็จะเป็นหอมกระเทียมแล้วแม่จะใส่กะปิลงไปด้วยนะตำตำแล้วก็หลังจากนั้นแม่จะเอาหมูมาต้มทิ้งไว้สักสิบนาทีก่อน ให้มันเปื่อยสักหน่อยหนึ่งนะ แล้วแม่ก็จะช้อนฟองออกไปด้วย อ้าวพอได้ที่แล้วแม่ก็จะมาใส่เครื่องที่ตำไว้เลยนะ สูตรจริงๆอันไหนใส่ก่อนใส่หลังแม่ไม่รู้นะ แม่ทำตามที่แม่เคยทำเนาะ อันนี้มันจะง่ายกว่า เอ้าก็ทำตามคอนเซปต์เนาะ ง่ายๆสไตล์เรา <laughs> อ่ะหลังจากนั้นพอเดือดแม่ก็จะมาปรุงรสใส่น้ำมะขามเปียกใส่น้ำปลาไปนิดนึง ส่วนอันนี้จะเป็นถั่วเน่าที่ตำไว้นะ แล้วก็โขลกใส่ลงไปถามว่าทำไมต้องใส่ไม่รู้ แฟนบอกให้ใส่ <laughs> อ่ะแม่ลืมบอกแม่ใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่งด้วยนะ อ่ะมาอันนี้แม่จะใส่เป็นผักที่แม่เด็ดเตรียมไว้เนาะ ผักอะใส่ไปเยอะๆเลย ตอนแรกก็เหมือนเยอะมากเลยนะ เหมือนเต็มกระทะเลย แต่พอมันโดนน้ำร้อนไปอะมันลวกหดเหลือนิดเดียวเอง เอ้าก็เน้นผักไม่ได้เน้นหมูเนาะ <laughs> จากนั้นก็กดกดกดให้มันจมน้ำลงไป แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ พอมันเดือดได้ที่แม่ก็ชิมได้รสชาติที่แม่ชอบ แล้วมันก็โอเคแล้วแม่ก็จะพอ แม่จะเอาพริกที่แม่คั่วไว้อะเอามาใส่ลงไปด้วยนี่ แต่ก่อนแม่ใส่อะแม่ตักแบ่งไว้ให้น้องเฟิร์นด้วยนะ เขาก็กินนะ กินเป็นด้วยนะ ชอบ พริกที่แม่คั่วไว้แม่ก็จะเด็ดใส่ลงไปให้หมดเลยนะ เพราะว่าพ่อพ่อชอบกิน หน้าตาอาจจะไม่เหมือนของคนเหนือที่เขาทำนะ แต่อันนี้แม่ทำได้เท่านี้เนาะ แต่มันก็เป็นตะกินอยู่เด้ เมนูนี้แม่นานๆจะทำสักทีหนึ่งนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำบ่อยหรอกมันไม่ถนัด อ่าหลังจากนั้นแม่จะมาตักใส่ถ้วยกันเลย น่ากินไหมล่ะ กินตอนร้อนๆเนี่ยอร่อยนะบอกเลย ใครไม่อร่อยไม่รู้นะ แต่แม่ว่าแม่อร่อยดี ตอนที่เคยกินครั้งแรกที่พ่อทำให้กินอ่ะ แม่ว่ามันเหมือนแกงส้มนะตอนแรก แต่ว่ากินไปกินมามันก็ไม่ใช่นะมันแกงจอผักกาดนี่แม่ว่ามันจะนัวกว่า แถมมันจะมีรสหอมของพริกขั่วที่แม่คั่วใส่ลงไปด้วยนะ มากินข้าว